สไตล์มัน แขกดำนะครับมันสำปะหลังเรานะครับ ปีนี้ ปีหกสี่ปลูกหลังเอ่อปลูกพฤษภาคม นี่ครับสไตล์แขกดำก็เหมือนเดิมครับ นี่ก็ประมาณขวดโค้กสิบเจ็ดบาทครับเนี่ย เนี่ยมันมีกี่หัวครับเนี่ย มันรอบไปเลยครับ นี่นะครับ มันจะรอบโคนต้นไปเลยครับข้างล่างนู่นก็มีครับ นี่คือ สไตล์แขกดำนะครับสไตล์มันสำปะหลังแขกดำที่ ไร่อักวะรังเรานะครับ เขตนครราชสีมา ปีที่ผ่านมาก็ หกจุดหนึ่ง ต่อตันปีนี้ก็เอ้ยหก หกจุดหนึ่ง ตันต่อไร่ แต่ปีนี้รอผลนะครับ